สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Alien ปะทะ Predator สอง โดยภาคแรกมันทิ้งท้ายไว้ที่ลูกเอเลี่ยนตัวใหม่ที่โผล่มาจากตัวของสกานะครับ โดยมันมีชื่อเรียกว่าพีเดเลียน ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูภาคแรกมาก่อน ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวาแล้วไปดูภาคแรกก่อนได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอยเพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกอดถังป๊อปคอร์นแน่นๆและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลย เนื้อเรื่องในภาคสองจะเริ่มมาติดๆภาคแรกเลยนะครับ บนยานของ Predator ที่ไปรับศพของสกามา เราจะได้เห็นว่าพีเดเลียนมันเกิดมาแล้วแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็ว มันใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงในการเกิดและเติบโตนะครับ เผลอๆผมว่าไม่ถึงชั่วโมงเลยด้วยซ้ำเพราะดูจากยานของ Predator มันยังบินออกไม่ห่างจากโลกเลย พอมันพร้อมแล้ว มันก็เริ่มซัด Predator ในยานทันที จนยานของ Predator วนกลับมาตกบนโลกเหมือนเดิมนะครับ สองพ่อลูกที่เข้ามาล่าสัตว์ในป่า มันก็เห็นว่ามียานตกลงมา ทั้งสองเลยรีบไปดู พอพ่อเห็นว่าท่าทีมันดูไม่ปลอดภัย เขาเลยรีบพาลูกหนีออกมานะครับ แต่ทั้งสองก็โชคร้าย ตัวอ่อนของเอเลี่ยนมันตามมาทัน แล้วก็ใช้ทั้งสองเป็นภาชนะ ตัดมาที่ดาวของ Predator พี่พีรุ่นใหญ่ก็ได้รับสารจากยานที่ตกนะครับ พี่แกก็รีบจัดเตรียมอาวุธและออกลุยทันที โดย Predator รุ่นใหญ่ตัวนี้เขามีชื่อว่าวูฟนะครับ เป็น Predator ระดับ Elite นะ คือเหนือกว่าระดับ Blood อีกหนึ่งขั้น การันตีได้เลยว่าพี่วูฟโหดกว่าสามตัวภาคที่แล้วหลายเท่า พระเอกของเราดัลลาสเขาก็ได้คุยกับเพื่อนของเขาที่เป็นนายอำเภอนะครับ มีชื่อว่าเอ็ดดี้ เหมือนว่าดัลลาสเพิ่งออกจากคุกหรือไม่ก็ตกงานจากเมืองใหญ่นะครับ พี่แกเลยกลับมาอยู่บ้าน ตำรวจที่ออกมาเช็คท่อน้ำเก่าก็เจอกับคนจรจัดที่อาศัยอยู่ด้านในนะครับ ตำรวจเลยไล่ให้เขาออกไป ไอ้ลุงมันเลยบอกกูขอเรียกหมาแป๊บ แต่สิ่งที่หมาคาบมานั้นมันคือแขนของพ่อลูกที่ตายในป่าเมื่อตอนต้นเรื่อง น้องชายของพระเอกลิกกี้เขาก็ได้มาส่งพิซซ่าที่บ้านของแฟนเก่านะครับ โดยเธอมีชื่อว่าเจสซี่นะ พอส่งเสร็จ แฟนของเจสซี่มันก็ออกมาซัดหน้าลิกกี้ไปหนึ่งหมัดนะครับ พร้อมกับโยนกุญแจรถทิ้งลงท่อระบายน้ำ เอ็ดดี้ที่ตามมาตรวจ ตำรวจในท่อน้ำก็บอกว่าสองพ่อลูกชอบออกไปล่าสัตว์ด้วยกัน ตรงนี้หนังจะสื่อว่าเอ็ดดี้ต้องรีบตามหาทั้งคู่โดยด่วนนะครับ เพราะมันอาจเกิดอันตรายกับเด็กได้ ตัดมาที่ตัวละครอีกคน เธอมีชื่อว่าเคลลี่นะครับ โดยเธอเพิ่งกลับมาจากค่ายทหารนะ ลูกกับสามีเธอก็รออยู่บ้าน โดยลูกของเธอมีชื่อว่ามอลลี่นะครับ ลิกกี้ที่จะไปเอาคืนแฟนของเจสเขาก็ได้ดัลลาสห้ามเอาไว้นะครับ และทั้งสองก็ไปช่วยกันหากุญแจ ตัดมาในท่อระบายน้ำคนจรจัดที่อาศัยอยู่ก็โดนตัวอ่อนของเอเลี่ยนจัดการแถมป้ายังโดนเพเดเลียนวางไข่ไว้ในตัวเธออีกดูเหมือนว่าซีโนมอร์ฟทั่วไปมันจะวางไข่ไม่ได้นะครับแต่พีเดเลียนมันสามารถวางไข่และเกิดเป็นซีโนมอร์ฟหลายตัวในท้องคนคนเดียวได้เลย คือมันเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์ที่โหดขึ้นไปอีก queen เอเลี่ยนยังไม่สามารถวางไข่ได้ทีละหลายฟองเลยนะครับไอ้นี่ล่อปล่อยไปทีเต็มท้องไปเลย และตอนนี้พี่วูฟของเราก็มาถึงโลกเป็นที่เรียบร้อยพี่แกก็ตรงไปที่ยานที่ตกก่อนเลยนะครับแล้วก็จัดการเก็บเอาข้อมูลและอุปกรณ์ที่ยังใช้ได้ออกมาพร้อมกับสลายยานทิ้งไม่ให้เหลือหลักฐาน สองพี่น้องก็ลงมางมกุญแจในท่อระบายน้ำนะครับและทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆแถมลิกกี้มันยังเห็นเอเลี่ยนตัวเล็กแต่มันบอกพี่ชายมันแล้วพี่มันไม่เชื่อพอทั้งสองหากุญแจเจอมันก็รีบใส่เกียร์หมาหนีทันที เอ็ดดี้และคนอื่นๆก็ออกตามหาสองพ่อลูกในป่านะครับโดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้วูฟเขาได้เทน้ำยาสลายศพของพวกเขาไปที่เรียบร้อย คือพี่แกไม่เหลือหลักฐานไว้เลยจริงๆงานละเอียดสุดๆแต่มันก็ดันมีตำรวจที่ชื่อเลโผล่มาเจอพอดีนะครับ พี่วูฟเลยจัดการกระซวกไปหนึ่งทีตายหาคาที่ ในตอนเช้าแฮร์รี่เมียของเลก็มาถามหาเลกับเอ็ดดี้นะครับเอ็ดดี้ก็บอกว่าเมื่อคืนมันไม่ได้กลับบ้านเหรอกูสั่งยกเลิกการค้นหาตั้งแต่ตีสองนะพอรู้ว่าเลหายไปเอ็ดดี้ก็มาตามหาเขาในป่าทันทีและเขาก็เจอกับศพของเลที่โดนถลกหนังแล้วก็จับห้อยไว้กับต้นไม้ ฉากนี้คือสยองสุดๆลิกกี้ที่กำลังไปทำงานจู่ๆเจ๊เธอก็โผล่มาแล้วก็ชวนไอ้ลิกกี้ไปว่ายน้ำตอนสี่ทุ่ม ไอ้ลิกกี้บอกได้เลยมึงได้ว่ายน้ำแน่ๆ ตอนนี้พี่วูฟแกก็ได้ตามรอยมาจนถึงท่อน้ำแล้วนะครับแล้วก็จัดการวางกับดักพอพวกเอเลี่ยนมันโผล่มาพี่แกก็เปิดกับดักแล้วก็ขังพวกเอเลี่ยนไว้ไม่ให้หนีคือกับดักของพี่แกเป็นเลเซอร์นะครับวิ่งผ่านคือมึงตายแน่ๆและพี่วูฟก็เปิดฉากไล่กระทืบเอเลี่ยนทันทีกระทืบไปสักพักพี่แกก็โดนพีเดเลียนแอบตุ๋ยจากด้านหลังนะครับและพวกมันก็พากันหนีขึ้นไปด้านบนพี่วูฟแกเลย uppercut ไปหนึ่งทีถนนแตกและพี่แกก็วิ่งตามขึ้นไป แคลรี่ที่กำลังเลิกงานเธอก็เจอเข้ากับพีเดเลียนแบบเต็มๆเลยนะครับและมันก็ปล่อยตัวอ่อนเข้าในตัวเธอทางด้านของเอ็ดดี้ก็มาคุยกับดัลลาสว่ากูเจอศพของเลในป่ามันโดนถลกหนังแบบทั้งเป็นเลยดัลลาสเลยอาสาจะช่วยเอ็ดดี้ทำงานเพราะงานนี้มันหนักเกินไปเอ็ดดี้ทำคนเดียวไม่ไหว ลิกกี้ที่มาว่ายน้ำกับเจสแต่ดูเหมือนทั้งสองไม่ได้คิดจะว่ายน้ำกันแม้แต่น้อยและในตอนที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแฟนเก่าของเจสก็โผล่มาคือเจสเธอเลิกกับไอหมอนี่ไปแล้วนะครับลิกกี้เลยจัดการ spear พวกมันไปหนึ่งทีแม่งตกน้ำไปด้วยกันเลยสี่คน วูฟที่ตามมาจนถึงโรงไฟฟ้าแล้ว พี่แกก็เปิดฉากไล่กระทืบเอเลี่ยนต่อจนไฟดับทั้งเมืองเลยทีเดียว และลิกกี้ที่ซัดกันอยู่ในน้ำทันใดนั้นเอเลี่ยนมันก็โผล่มาแล้วก็จับเพื่อนมันไปแดกหนึ่งคน ทุกคนก็เลยรีบหนีทันที แต่หนีไปได้แค่สามนะครับ มีเจสลิกกี้แล้วก็ไอ้แฟนเก่า ทางด้านของมอลลี่มันก็สนนะครับส่องกล้องจนบังเอิญไปเจอกับเอเลี่ยนแบบจะๆพ่อของเธอก็เลยรีบเข้ามาดู ด้วยความประมาท พ่อก็โดนเอเลี่ยนกระทืบแตกไปหนึ่ง เคลลี่เลยรีบพาลูกเธอวิ่งหนีแบบสับตีนแตกเลยนะครับ และพี่วูฟก็ตามมาฆ่าเอเลี่ยนที่สระว่ายน้ำแถมทำลายหลักฐานทิ้งแบบทั้งสระไปเลย ลิกกี้ที่วิ่งหนีมาจนเจอดัลลาสกับเอ็ดดี้ มันก็เล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟังนะครับ จนดัลลาสต้องรีบไปดูที่สระว่ายน้ำแต่ทั้งคู่ก็ไม่เจออะไร เพราะพี่วูฟแกได้ทำลายหลักฐานหมดแล้ว และวูฟก็มานั่งทำแผลอยู่ตัวเดียวแบบเหงาๆ พี่แกเย็บแผลเหมือนเย็บกระดาษ เอ็ดดี้กับดัลลาสที่ได้กลิ่นของไฮยานะ ทั้งสองก็รีบไปที่ร้านขายปืนเพื่อจัดเตรียมอาวุธให้พร้อม เอ็ดดี้ก็ต่อวิทยุขอความช่วยเหลือจากกองทหาร แต่กองทัพที่เขากำลังคุยอยู่ ก็โดนฝูงของเอเลี่ยนดักกระทืบนะครับ ตายห่ายกกอง ทันใดนั้น เคลลี่เธอก็พาลูกเข้ามาในร้าน โดยทุกคนไม่รู้เลยว่าวูฟได้แอบส่องอยู่ เพราะมันมีเอเลี่ยนอยู่บนหลังคา ตัดมาที่พีเดเลียน มันเลือกที่จะยึดโรงพยาบาลและปล่อยตัวอ่อนใส่ผู้หญิงตั้งครรภ์ ผมว่าที่มันเลือกผู้หญิงท้อง มันคงต้องการให้ลูกของมันแดกเด็กที่อยู่ในท้องนะครับ และมันก็สามารถปล่อยลูกได้ทีละหลายตัวในผู้หญิงท้องเพียงคนเดียว ทางด้านของดัลลาสก็โดนวูฟจับเป็นตัวล่อนะครับ เพื่อที่จะให้เอเลี่ยนบุกเข้ามา และมันก็ได้ผล พี่วูฟก็ใช้แส้เปลี้ยรัดเอเลี่ยน แล้วก็จัดการกระชากทีเดียวขาด พร้อมกับเผยตัวให้ทุกคนเห็น ไอ้แฟนเก่าที่กำลังโดนฆ่า วูฟก็จัดการยิงไปทีเดียวกระจุย แต่เลือดของเอเลี่ยนดันกระเด็นเต็มตัวมันไปหมด สุดท้ายไอ้หนุ่มนักรักก็ตายอยู่ดี เราจะได้เห็นว่าแผนกคนท้องตอนนี้มันได้กลายเป็นรังของเพเดเลียนไปที่เรียบร้อย ลูกของมันที่ออกมาจากผู้หญิงท้องโผล่มาทั้งหมดสี่ตัวเลยทีเดียว คือมึงเอาทีเดียวคุ้ม ทางด้านของดันลาสพวกเขาก็วิ่งมาจนเจอกับรถถังนะครับ เอ็ดดี้เลยวิทยุขอความช่วยเหลือจากกองกำลังแห่งชาติ มันก็มีพันเอกคนหนึ่งรับ และบอกให้ทุกคนไปรอกลางเมือง มันจะมีเครื่องบินไปรับในอีกสามสิบนาที ทุกคนเลยตัดสินใจขับรถถังออกไป พี่วูฟที่โดนเอเลี่ยนหักปืนทิ้งไปหนึ่งข้าง พี่แกก็เลยหักอีกข้างมาประกอบกันเป็นปืนพกซะเลย ดี ไอ วาย สุดๆ เคลลี่ที่ขับรถมา จู่ๆเธอก็จอดแล้วก็พูดกับเพื่อนว่า กูรู้สึกแปลกๆ ทำไมพวกนั้นต้องให้เราไปรอที่กลางเมืองด้วย ทั้งๆที่กลางเมืองมันเต็มไปด้วยพวกเอเลี่ยน พวกมึงไม่รู้สึกแปลกๆกันบ้างเหรอ เอ็ดดี้ที่ไม่ได้คิดอะไรมันก็ไม่เห็นด้วยนะครับ พวกเขาเลยตัดสินใจแยกทางกัน โดยเอ็ดดี้มันจะไปทางเดิม ส่วนดัลลาส ลิกกี้ เจส และเคลลี่ พวกเขาตัดสินใจจะไปเอาเฮลิคอปเตอร์บนโรงพยาบาลและขับหนีกันเอง พอพวกเขามาถึงโรงพยาบาลก็กลายเป็นที่เก็บศพเป็นที่เรียบร้อย และในขณะเดียวกันพี่วูฟของเราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วเช่นกัน พวกของดัลลาสที่ตามมาด้วยมันก็โดนเอเลี่ยนกระซวกตายไปหนึ่งเจสที่เห็นก็สติแตกนะครับแล้วก็วิ่งหนีแบบสุดตีน ส่วนทางด้านของวูฟก็เจอกับพีเดเลียนพี่วูฟเลยปาดไปหนึ่งทีพีเดเลียนมันก็ถอยแล้วก็สั่งให้ซีโนมอฟเข้ามาจัดการแทน คือไอตัวนี้มันฉลาดกว่าเอเลี่ยนทั่วไปมากๆเลยนะครับ แต่พวกนี้ก็ไม่คณามือวูฟแม้แต่น้อย พี่แกก็จัดการกระทืบเอเลี่ยนทีละตัวแถมปาดาวกระจายคู่ใส่ซีโนมอฟตายไปสอง และดาวกระจายมันก็ลอยไปเสียบเจสซี่ที่วิ่งผ่านมาพอดีแบบจังๆลิกกี้ที่เห็นก็เลือดขึ้นหน้าทันทีลิกกี้บอกกูยังไม่ทันได้จิ้มเลยมึงมาจิ้มก่อนกูได้ไง พี่แกก็จัดการกราดยิงใส่วูฟไปชุดใหญ่จนวูฟพลาดท่าโดนเอเลี่ยนผลักตกลิฟต์และลิกกี้มันก็โดนพีเดเลียนกระซวกไปหนึ่งแผลแต่มันไม่เป็นไรนะครับลุกมาวิ่งต่อทางด้านของเอ็ดดี้ที่มาถึงแล้วก็ไม่มีแม้แต่วี่แววของเครื่องช่วยเหลือสักเครื่องเลยนะครับ เจอแต่พวกเอเลี่ยนเต็มไปหมด และในตอนที่ดัลลาสกำลังจะโดนฆ่าพี่วูฟแกก็ต่อยเพดานขึ้นมาพอดีพร้อมกับใช้แส้เปียไล่ฟาดเอเลี่ยนแบบสนุกมือ คือแส้พี่แกคมจัดๆกระชากทีเป็นขาดแต่มันกลับทำอะไรพีเดเลียนไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ดัลลาสที่ได้โอกาสมันก็รีบวิ่งมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์จนทันนะครับและปล่อยให้วูฟหนึ่งหนึ่งกับพีเดเลียนไปดัลลาสบอกมึงจะทำอะไรก็ทำกูจะหนีพี่วูฟกับพีเดเลียนก็ซัดกันอย่างดุเดือดเลยนะครับจนวูฟพลาดทำอุปกรณ์พังหมดพี่แกเลยโมโหปลดทุกอย่างทิ้งหมดเลยพร้อมกับถอดหน้ากากออกแล้วก็มาซัดกับพีเดเลียนต่อ วูฟก็จัดการดึงลิ้นมหากาฬของพีเดเลียนทิ้ง แล้วก็อัปเปอร์คัตขวาไปหนึ่งทีพร้อมกับใบมีดที่ติดแขนทะลุหัวพีเดเลียนไปสองรูแต่พีเดเลียนบอกกูก็ไม่น้อยหน้ามันก็เอาหางกระซวกท้องพี่วูฟไปหนึ่งรูใหญ่ๆเช่นกันทั้งสองสู้กันแบบไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว ทันใดนั้นเครื่องบินที่กองกำลังแห่งชาติบอกมันก็บินมาแต่มันไม่ได้บินมารับคนแต่อย่างใดนะครับมันบินมาทิ้งระเบิดทั้งเมืองก็โดนระเบิดหายไปหมดเลย ยังไม่ทันรู้ผลแพ้ชนะทั้งคู่ก็โดนระเบิดกระจุยไปซะก่อนแถมเฮลิคอปเตอร์ของดัลลาสมันก็ตกเพราะแรงระเบิดอีกด้วย พอพวกเขาตื่นขึ้นมาก็ได้เจอกับกองทหารกองหนึ่งมันก็บอกขอโทษพี่ทำตามหน้าที่นายพี่สั่งมา ถุยไอ้พวกขยะ และในตอนจบเราจะได้เห็นว่ามนุษย์เก็บปืนของพี่วูฟไว้นะครับเพื่อไปวิจัยต่อ และ Alien ปะทะ Predator สอง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Alien ปะทะ Predator สอง สำหรับผมแล้วผมชอบภาคแรกมากกว่านะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าภาคนี้ไม่สนุกนะเพราะพี่วูฟแกใส่สุดจริงๆพี่แกโหดสุดๆผมว่าถ้ามี Predator ระดับ Elite แบบพี่วูฟมาด้วยสักตัวถ้าพี่แกไม่ลุยเดี่ยวนี่ผมว่าจัดการพีเดเลียนได้แบบง่ายๆเลย และผมก็มีข่าวดีจะมาบอก เหมือนวันก่อนผมแอบไปเห็นโปสเตอร์ของ Predator ภาคใหม่มานะครับ เป็นภาคย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ Predator ตัวแรกมายังโลก แถมตัวเอกยังเป็นผู้หญิงอีกด้วยนะ พวกเราน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้ อดใจรอกันไว้ได้เลยสาวก Predator ทั้งหลาย สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อน การสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้คำพูดใดที่ทำให้เพื่อนๆไม่พอใจ ตัวผมเองต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และผมจะไปปรับปรุงคลิปต่อๆไปให้ดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับ